สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฐิติมา ตะรุสะนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูริธาราพรรณนะคะ ส่วนเพิ่มบุญนะคะ ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพนะคะ เรื่องของการแปรรูปสมุนไพรในท้องถิ่นนะคะ ก็คือกระชายเนาะ แล้วก็นะคะได้ทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์โด่งนะคะ แล้วก็อาจารย์กุ๊กนะคะ ที่วิจัยเรื่องของการทำเครื่องสำอางนะคะ จากดอกข้าวพรรษา แล้วก็อาหารจากดอกข้าวพรรษานะคะ ก็เครื่องสำอางก็จะทำเป็นเซรั่มดอกข้าวพรรษานะคะ ส่วนอาหารก็มีโครงการว่าจะทำเป็นชา แล้วก็เป็นขนมกะหรี่ปั๊บจากดอกข้าวพรรษานะคะ เนื่องจากว่าตัวเองนะเป็นคนพระพุทธบาทนะคะ ซึ่งเติบโตมากับประเพณีตักบาตรดอกไม้ดอกข้าวพรรษานะคะ ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่เราคนพระพุทธบาทนะคะ รู้แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้นะคะ แต่ว่าเรารู้แค่ว่ามันเป็นดอกไม้มงคลดอกไม้บูชาพระนะคะ เราก็เลย อยากจะรู้ว่ามันสามารถแปรรูปได้ไหมนอกจากการตักบาตรดอกไม้แล้วนะคะ มันน่าจะมีคุณค่ามากกว่าตรงนี้ พอดีมีงานท่านอาจารย์ติดต่อมาเรื่องของว่า มีโครงการทำงานวิจัยเงี้ยเราก็เลยได้สนใจนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะร่วมกับอาจารย์นะคะ อย่างเต็มที่มากๆที่จะทำให้ดอกข้าวพรรษาของเรานะคะ เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เกษตรกรหรือบ้านไหนที่มีดอกข้าวพรรษา ได้มีความคาดหวังว่าถ้าเราปลูกดอกข้าวพรรษาแล้ว เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเรา นอกจากจะเอาไปแค่ตักบาตรดอกไม้หรือบูชาพระนะคะ เราก็จะพยายามที่จะช่วยทีมงานอาจารย์นะคะ สร้างสรรค์ผลงานให้ให้มีคุณค่าขึ้นนะคะ เพื่อให้พวกเรานะคะที่ปลูกดอกข้าวพรรษามีรายได้ ก็ทำให้เศรษฐกิจของในชุมชนเรานะคะ เราก็ ดีขึ้นนะคะ แล้วรวมถึง เราก็จะมี ผลผลิตที่เป็นผลิตภัณฑ์เรานะคะ เป็นอัตลักษณ์เอาไว้จำหน่ายในพระพุทธบาทนะคะ ก็ถือว่าเหมือนเป็น ผลิตภัณฑ์เอกลักษณ์ของเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อให้ มาช่วยให้แต่ละครัวเรือนนะคะ ได้มี รายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรืออาจจะเป็นรายได้หลักนะคะ ถ้ามีการผลผลิตดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เป็นรายได้หลักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ